ในหลายๆช่องนะครับได้กล่าวว่านะครับว่า ราคาวัวนั้นเกิดจากปริมาณวัวในประเทศเราที่เยอะมากจนเกินไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของโรคระบาดอะไรต่างๆ ก่อนหน้านี้นะครับที่ เราขายให้ต่างชาติไม่ได้ก็ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ วัวในประเทศของเรายังค้างอยู่นะครับในช่วงหน้านี้นะครับ นโยบายรัฐบาลก็มีนโยบายเกี่ยวกับการปราบปรามเนื้อเถื่อนนะครับโดยเฉพาะ เนื้อหมูเถื่อน เนื้อวัวเถื่อน หรือเนื้อชนิดอื่นๆนะครับ ก็จะทำให้นะครับในตลาดของเราก็จะมีปริมาณสินค้านะครับ เกี่ยวกับเนื้อวัวที่ ลดลงนะครับ ดังนั้นแล้วผมคิดว่าในอนาคตนี้เนื้อวัวขยับขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ประกอบกับช่วงนี้นะครับเป็นหน้าที่ เกษตรกรนะครับผู้ปลูกข้าวนะครับ ได้เก็บเกี่ยวพืชผลไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีนโยบายของรัฐเกี่ยวกับเงิน 10,000 บาทนะครับ ก็จะคิดว่าน่าจะทำให้ ปริมาณความต้องการซื้อวัวไปเก็บไปเลี้ยงนั้นน่าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็คือมันก็จะเข้าเรื่องของความต้องการที่จะขายและความต้องการที่จะซื้อเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ความต้องการของผู้บริโภคนั้นเป็นยังไงนะครับ ถ้ามีความต้องการที่จะซื้อมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ราคาวัวของเรานั้นก็จะเพิ่มขึ้นตามมาเช่นกันนะครับ โดยที่ผมมองทิศทางของวัวนะครับก็คงต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ ทำให้ปริมาณวัวนะครับในท้องตลาดนั้นลดลงนะครับ ความต้องการซื้อมากขึ้น โดยเฉพาะการเปิดประเทศเข้ามานะครับ การยอมรับของ ต่างประเทศว่าเขายอมรับที่จะมานำวัวไทยเข้าสู่ในประเทศของเขา หรือนำเอาเนื้อวัวของเราไปบริโภคนะครับ ซึ่งทั้งนี้ก็เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับการ นโยบายของภาครัฐเองนะครับ ว่าจะสามารถที่จะส่งออกเนื้อโคไทยนะครับ ไปยังต่างประเทศได้หรือไม่ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ในภายในประเทศของเรานะครับ ก็ดูแลในเรื่องของ การไม่นำเข้าเนื้อเถื่อนอะไรต่างๆ ก็เชื่อว่า ราคาเนื้อวัวนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราสังเกตว่า ในตลาดนั้นนะครับ ราคาของ เนื้อวัวยังไม่ลดลงอย่างเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่า ปริมาณวัวตัวนั้นยังเยอะอยู่นะครับ ความในช่วงหนึ่งนะครับใน โรคระบาดโควิดคนก็หันมาเลี้ยงวัวเยอะทำให้ปริมาณวัวเยอะนะครับ ประกอบกับการส่งออกที่ส่งออกไม่ได้ แล้วก็มีการทะลักเข้าเนื้อโคนะครับ เนื้อหมูเถื่อนเข้ามา ก็จะทำให้ราคาวัวนั้นต่ำลง แต่ช่วงนี้นะครับที่ผมดูหลายๆช่องก็ราคาวัวก็ขยับขึ้นมานิดหน่อยนะครับ วัวที่สายพันธุ์ดีก็ยังมีราคาที่ยังสูงอยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้กำลังใจกับผู้เลี้ยงวัวทุกๆท่านนะครับ ช่วยกันดูนะครับ แล้วก็ช่วยกัน ติดตามข่าวสารนะครับ แล้วก็อดทนรอนิดนึงนะครับ ผมเชื่อว่าราคาวัวน่าจะขยับขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิร์ OFFICIAL นะครับ ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมคิดว่าภายในปีนี้นะครับ ก็คิดว่าราคาวัวน่าจะขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิร์ OFFICIAL นะครับ มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ